อ่าเดี๋ยวคุณรอแป๊บนึงนะผมมีเสื้อใหม่ เดี๋ยวไปหามาให้
นี่ ขอแค่เสื้อก็พอนะคะ ชิ้นล่างยังพอไหว คุณ ฉันลืมคิดไปอ่ะเดี๋ยวเราจะทานอาหารกัน ขอเป็นเสื้อยืดสบายๆสักตัวดีกว่านะ คนกินเลอะอ่ะ
เร็วได้ ผมไม่ติด
อย่าเลยค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่เสื้อฉันเลอะคนเดียวดีกว่านะ
อ่า โอเค เดี๋ยวผมไปหาก่อน รอแป๊บหนึ่ง อ่าอาหารน่าจะมาแล้วแหละ
เดี๋ยวฉันไปรับให้เองค่ะ คุณหาเสื้อไปเถอะ เดี๋ยวมานะ
โอเคครับ